สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งอย่างงวดที่แล้วมันมาเลข6เพราะว่ามันชน6สูตรนี้คือ เด่นชนแล้วมาครับเป็นสูตรใหม่ ลงงวดที่แล้วไป ก็เข้าไปที่62เพราะมันชน6แล้วตรงนี้ก็มี62สำหรับสูตร ลาวพัฒนาสูตรใหม่สูตรนี้ครับ งวดที่แล้วเข้าไปเลข6ออก62แล้วตรงนี้ก็มี2มี7เนี่ยเลข4ตัวนี้ก็มา2กับ7ด้วยครับ แล้วตรงนี้ก็แถวนี้เข้าไปที่6226แล้วอันนี้งวดใหม่ครับ นี่ครับ นี่คืองวดใหม่ ก็ชนที่เลข3งวดนี้สูตรนี้ชนที่เลข3ครับก็จะได้3597แล้วก็13ส่วนเลข4ตัวที่ผมบอกว่าหลักร้อย งวดที่แล้วหลักร้อยไม่มาครับ หลักร้อยมันมาหลักหน่วย2กับ7หลัก10 2ตัวล่าง เนี่ยครับ เลข4ตัวงวดที่แล้ว ให้2780ก็มาที่2กับ7 7ก็อยู่หลัก10 2ก็อยู่หลักหน่วยงวดนี้ ได้6124ครับ และตรงนี้ชนที่เลข3ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะมาอีกหรือเปล่าเพราะมัน ลาวพัฒนาถ้ามันเข้าเยอะเกินไปผมกลัวมันไม่มามันจะไม่มาครับ เนี่ยมันเข้ามา1 2 3 4 5 6 6งวดครับ งวดที่แล้วเป็นงวดที่6เข้าไปที่62งวดนี้งวดที่7ก็ชนที่เลข3ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตรนี้ เพราะลาวพัฒนาชอบออกเลขแปลกๆอยู่ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ครับ งวดที่แล้วลง2สูตรนี่แหละไป ก็ได้1หลักร้อยมาปกติไอ้สูตรนี้มันจะมาคู่กันครับ เนี่ย แต่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมันอยู่ ปกติมันจะอยู่หลัก10 2ตัวบนแต่ทีนี้ งวดที่ผ่านมามันอยู่ เลข1มันเข้าไปที่หลักร้อยมันออก162แล้วก็อยู่หลักหน่วย2ตัวล่างคือ71ตรงนี้ก็มีอยู่ เข้าไปอยู่62ตัวที่เลข6ตัว แล้วข้างล่างก็1 2 3นี่ก็เข้าไปทั้ง1ทั้ง2 สูตรนี้ก็ถือว่าดีครับ งวดที่แล้ว อันนี้ก็5งวด ไม่รู้งวดที่6นี่มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยครับ อันนี้คืองวดที่6สำหรับสูตร นี่ครับ สูตร10บนลาวพัฒนาใหม่ งวดที่แล้วเข้าครับ มันเข้าแบบนี้ อันนี้คืองวดใหม่ ตรงนี้ก็จะมี91 25แล้วก็68ตรงนี้ก็มี5กับ3เพราะว่างวดที่แล้ว2ตัวนี้มันให้3กับ1มา ก็เข้าไปที่เลข1ส่วนงวดนี้มี5กับ3ข้างล่างก็มี3 4 5ก็จะมีสูตรนี้แหละครับ ที่มันชนตรงที่เลข3 3ชนแล้วก็6 1 2 4ก็ตรงนี้ก็มี4มาตัวหนึ่ง มี6ตรงนี้มี6มี2มี1ตรงนี้มี3 3กับ1ก็ลองไปพิจารณาดูครับสำหรับ2สูตรนี้ เพราะว่างวดที่แล้ว เลข6ตัวนี่มันเข้า2ตัวครับ ที่แรกผมนึกว่ามันจะมาไอ้2ตัวนี่เพราะมันจะคู่กันอย่างงวดที่ผ่านมามัน7997มันก็อยู่2ตัวนี่อันนี้ก็7557เพราะตรงนี้ก็มี79ตรงนี้ก็มี62อันนี้มันมา1เพราะในตารางนี่มันไม่มีถ้ามี1เราก็สามารถจับตรงนี้ได้ แต่ว่า2 1กับ2อยู่ข้างล่าง งวดนี้มันได้แบบนี้ครับ เท่ากับว่าตรงนี้มันมาชนกับตรงนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง มันจะเป็นเลข3ตัวบนครับ มันจะหลายชุดหน่อย ก็จะมีตัวเลขก็อันนี้เป็นชุด3ตัวบนครับ3ตัวบน ชุดใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูครับ ก็จะได้เลข3 8แล้วก็8 0 1แล้วก็0 0 1แล้วก็2นี่ครับ เลข8ตัวเนี่ย เพราะงวดที่ผ่านมาผมลองคำนวณดู มันเข้าไปที่162เลข8ตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นงวดใหม่ครับ 27/11/67 เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าสูตรนี้มันจะเข้าไหม ใน8ตัวเนี่ยมันจะมี3ตัวบนอยู่ครับ ถ้าจับเป็นคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับ3 1 2 8 1 2หรือไม่ก็จะเป็น หลักร้อยก็จะเป็น1 3 8แล้วก็1 1 2นี่ครับ เป็นสูตรใหม่ครับ ถ้าท่าน ชอบตัวไหนท่านก็จะลองจับ3ตัวดูครับ เพราะอันนี้ผมลองจับให้ดูว่างวดนี้มันจะมาไหม ก็คลิปนี้ก็มาฝากทุกท่านแค่นี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับวันนี้ครับขอบคุณครับ